ฝนตกฝนตก
ตก
แม่บอกขอน้ำจิ้มเยอะหน่อยนะคะแบบ จุกมาก
หาอะไรกินอีกนะครับ หมดแล้วกลับบ้านวันนี้ กลับบ้าน
หมดแล้ว
อิ่มแล้ว
หมดแล้วอิ่มมาก
กลับบ้านครับตอนนี้
ฝนตกฝนตก
ตก
แม่บอกขอน้ำจิ้มเยอะหน่อยนะคะแบบ จุกมาก
หาอะไรกินอีกนะครับ หมดแล้วกลับบ้านวันนี้ กลับบ้าน
หมดแล้ว
อิ่มแล้ว
หมดแล้วอิ่มมาก
กลับบ้านครับตอนนี้